หลังจากเราจอดรถเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปล็อบบี้เพื่อทำการเช็คอินเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะฮะก็จะเป็นโซน B นะครับ Building นะครับก็เป็นของ Portofino นะฮะตรงนี้นะฮะในด้านโซน B นะครับเดี๋ยวเราไปเช็คอินในห้องกันนะครับ ค่อนข้างสวยงามมากเลยเขาตกแต่งสถานที่ได้สไตล์อิตาลีมากเลยนะครับ นี่นะเพื่อนเดี๋ยวเราไปดูห้องเช็คอินทางนี้นะครับ hotel lobby นะครับ นี่นะครับ นี่เข้ามาก็จะประมาณนี้เลย บรรยากาศในห้อง ล็อบบี้ฝั่งเช็คอินก็อยู่ฝั่งนี้นะครับ โอเค ให้เรา เช็คอินเสร็จแล้วเราก็ จะเป็นบรรยากาศรอบๆนะครับของตัว Portofino Town นะครับ นี่นะเพื่อนๆ บรรยากาศช่วงเย็นนะครับ ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้เปิดไฟนะครับเกือบค่ำๆแล้วมาสัก6 โมง แดดร่มลมตกหน่อยนะครับมืดๆหน่อยก็เปิดไฟค่อนข้างสวยนะครับ ก็จะเป็นพวกร้านอาหารต่างๆเลยจุดนี้ ที่ให้เราเห็นนะครับ ก็จะเป็นโรงแรม Portofino นะครับ หรือว่าที่เขาเรียกกัน Hotel Portofino นะจุดนี้นะ จุดนี้เนี่ยเป็นจุดที่เราถ่ายรูปกันนะฮะจุดนี้ด้านใน ก็เป็นคาเฟ่ ต่างๆเหมือนกันนะครับ คาเฟ่ Portofino นี่ก็จุดให้อาหารปลา ปลาคาร์ฟแล้วก็หลายๆอย่างนะครับปลา เดี๋ยวด้านในเดี๋ยวเราไปดูหอเอ็นพิซซ่ากันนะครับ นี่ฝั่งทางด้านหลังเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะครับ โอเคเพื่อนๆเดี๋ยวเราขึ้นไปดูห้องกันเลยนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้าง หลังจากเราเช็คอินเสร็จแล้วเราไปดูบรรยากาศห้องพักกันเลยนะครับ ห้องของเราก็จะอยู่ชั้น 3 นะครับ โซน F นะครับ Building F แล้วก็ตรงไปเรื่อยๆเลยนะจุดนี้ ของเราจะขึ้นลิฟต์ไปชั้น 3 นี่นะครับ ตึก Building F ตึกนี้นะครับ ค่อนข้างตกแต่งสวยมากเลยนะเพื่อนดู ที่เขาออกแบบ ตึกค่อนข้างใหม่สะอาดเลยนะไฟฟ้าทำความสะอาดดีมากเหมือนกันนี่จุดนี้ก็จะเป็นช่องลิฟต์ให้เราขึ้นนะครับ มีลิฟต์หนึ่งตัวนะครับ มีอยู่ทั้งหมด4ชั้นนะฮะ นี่เราขึ้นลิฟต์ไปชั้น 3 ของเรา เรากดลิฟต์ขึ้นไปห้องพักแล้วนะครับ ชั้น 3 นะฮะเราได้ห้อง
วันนี้ก็ได้การพอดีนะฝนตกนะ
เดี๋ยวเราไปโถงทางเดินตรงนี้เลยนะฮะห้อง F303 นะฮะ นี่เป็นบรรยากาศนะครับอันนี้ก็จะเป็น รอบๆเลย แบบจำลองนะครับเอ็นพิซซ่านะฮะแต่ข้างบนก็จะเป็นโรงแรมนะครับ นี่ห้องพักของเราแล้วไปดูบรรยากาศด้านในกันเลยนะครับ เราก็พักอยู่ที่ Portofino นะครับ นี่นะครับบรรยากาศภายในห้องนะครับ ก็เปิดเข้ามาโอ้โหห้องค่อนข้างใหญ่เลยนะครับ ก็มีอ c เซสซอรี่ต่างๆ ครบครันเลยนะครับ โซฟาเก้าอี้ เตียงเป็นเตียง king size นะครับ ก็แยกสัดส่วนได้ชัดเจนนะครับ นี่เราเข้าไปดูด้านในนะครับ ว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น เตียงนอนนะครับ ก็มีหมอนอิงนะครับ รวมทั้งหมดประมาณที่ 6 ใบนะครับ ผ้าปูผ้าคลุมเตียงต่างๆนะครับ เตียงก็ค่อนข้างนุ่มเลยนะครับเนี่ยเตียง king size ขนาดใหญ่พิเศษนะครับ อันนี้ก็จะเป็นทีวีของ Smart TV นะครับ ก็เป็นสมุดโน้ตต่างๆ ก็มีรายละเอียดต่างๆนะครับ ของทอสคานานะครับ แผนที่แล้วก็สมุดต่างๆนะครับ นี่จะเป็นริมระเบียงนะครับ ริมระเบียงก็จะให้เห็นตัว ด้านหลังแล้วก็ด้านข้างนี้นะครับ ห้องค่อนข้างดีนะครับ ราคาประมาณ 3,000 นะครับเพื่อน นี่คืนละ 3,000 กว่าบาทนะครับ ก็ฟังก์ชันต่างๆ จุดนี้ก็จะเป็นมินิบาร์นะครับ มินิบาร์ขนาดเล็ก ให้เรานะครับ ก็จะมีเครื่องดื่มให้เราฟรี แล้วก็มีขนมขบเคี้ยว ก็จะมีเป็นบางอย่างที่ฟรีและไม่ฟรีนะครับ เปิดออกมานี่ก็จะมีเครื่องดื่มต่างๆเลยนะครับ น้ำ พวกน้ำดื่มน้ำอัดลมนะครับ ก็มีฟรีน้ำอัดลม ก็โค้ก เป๊ปซี่นะครับ ก็โค้ก2สไปซ์2นะครับ น้ำดื่ม อันนี้ก็จะเป็นขนม ต่างๆนะครับ ชากาแฟให้เรา น้ำดื่ม4ขวดนี้ก็ฟรีนะครับ ถังน้ำคงน้ำแข็งมีน้ำหอมให้เราด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูห้องน้ำกันนะครับว่าเป็นยังไงกันนะ ห้องน้ำนี่ค่อนข้างใหญ่มากเลยนะครับ เป็นเหมือนห้องอีกห้องหนึ่งเลย เข้ามาก็จะเป็นตัว อ่างอาบน้ำเลยนะครับ นี่ก็จะเป็นอ่างที่เราถ้าเราอยากอาบแช่น้ำเราก็เปิดทิ้งไว้แล้วก็แช่อาบน้ำเลยนะครับ นี่นะจะมีผ้าคลุมด้วยมีตู้เซฟต่างๆรองเท้าร่ม บันไดเป่าผมนะครับ ผ้าเช็ดเท้าอะไรประมาณนั้นมีพรมผ้าเช็ดตัว นี่อันนี้จะเป็น อ่างล้างมือนะครับ ก็จะเป็นอ่างล้างมือแบบ2ชุดเลยนะครับ เป็นทวินเลยนะตอนนี้นะ เป็นอ่างล้างหน้าคู่เลยนะครับ ก็จะเป็นพวก ครีมอาบน้ำอะไรต่างๆนะ ประมาณนั้น นะเพื่อน ห้องน้ำค่อนข้างใหญ่ก็ฝั่งชักโครกก็จะแยกส่วนฝั่งทางนี้นะครับ นี่อันนี้ก็จะเป็นห้องอาบน้ำ shower นะครับ shower ก็จะเป็น shower ขนาดใหญ่ โอเค ฟังก์ชันค่อนข้างครบครันดีนะครับ ค่อนข้างดีครับ สมราคาดีก็ดูแล้วคุ้มค่าดีนะครับ ก็เหมาะสมดีเลยนะ โอเค ก็ค่อนข้างดี น้ำค่อนข้างแรงนะครับ เมื่อกี้เปิดใช้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ขอตัวพักผ่อนกันแล้วนะครับ วันนี้เราพามาดูแล้ว เดี๋ยวเราจะขอพักผ่อนล้างหน้าล้างตาอะไรเดี๋ยวเราไปดูข้างล่างกันนะครับ ว่าใน ข้างในของทอสคานาจะเป็นยังไงกันบ้างนะครับมีอะไร เดี๋ยวขอตัวพักผ่อนกันก่อนนะครับเพื่อน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศตรงระเบียงด้านนอกกันนะครับ ว่าจะสวยมากน้อยแค่ไหนนะครับ เดี๋ยวเราเปิดตู้ออกมานะครับนี่ก็จะเป็นด้านนอกบรรยากาศหน้าหอเอลปิซ่าตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดจัตุรัสที่เอาไว้ถ่ายรูปกันนะครับ เดี๋ยวเราลงไปดูด้านล่างกันนะครับ ว่าบรรยากาศภายนอกกลางคืนนะครับ บรรยากาศจะเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้ก็เปิดไฟก็สวยสดงดงามมากเลยนะเพื่อนๆอันนี้ก็ด้านหลังก็ที่เมื่อเช้าตอนเย็นที่เรามาเช็คอินนะครับ ก็จะเป็น Hotel Portofino นะครับ เดี๋ยวเราลงไปเจอกันด้านล่างเลยนะครับ เราลงมาด้านล่างกันแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ บรรยากาศรอบๆ Portofino ในจุดนี้นะครับ จะเป็นยังไงนะครับ ก็ตอนนี้เราลงไปดูด้านล่างกันนะครับ ตอนนี้เขาก็เปิดไฟหมดทั้งอาคารแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็นข้างๆทางด้านซ้ายล็อบบี้นะครับ นี่นะครับเพื่อนโอ้โหเป็นยังไงกันบ้างบรรยากาศ ค่อนข้างดีเลยทีเดียว แล้วก็สวยด้วยนะเปิดไฟออกมาแล้ว นี่นะฮะ บรรยากาศรอบๆเลย แสงสีสันนะสวยสดงดงามมากเลยนะครับ คล้ายๆโทนอิตาลีนะครับนี่ออกแบบตกแต่ง โดยรอบนะครับ ร้านอาหารก็ อีสาน ทาปาสนะครับ ตรงนี้ ก็จะมีร้านอาหารอยู่เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นลาโยโรนะครับ โดเวโลนะครับ ยาโดเวโลตรงนี้จะเป็นร้านอาหารนะครับ สไตล์อิตาลี เสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูด้านในนะครับ ไปที่ผมบอกก็จะเป็นตัวหอเอ็นบิซ่านะครับจำลองนะตัวนี้ เราเดินไปนะครับ เดินเข้าทางนี้ดีฝ่า กลางคืนสวยนะครับ เปิดไฟออกมาคุมโทนได้ออกสีทองเหลืองทองนะครับ จุดนี้ นี่นะ เดินออกมาขวามือก็จะเป็นหอเอ็นแล้วนะครับ เอ็นพิซซ่าจำลองนะครับ นี่เพื่อนๆโอ้โหเป็นไงสวยไหม สวยมากเลยนะ ดูแล้ว โอ้เหมือนเรามาอิตาลีเลยนะครับเนี่ย ตกแต่งได้สวยนะฮะ วันนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ ช่วงเย็นวันนี้ฝนมันตกด้วย นี่นะภายนอกโอ้โห เดี๋ยวผมจะให้ดูบรรยากาศรอบๆนะ ในรูปแบบ360เลย ข้างบนนี้ก็เป็น hotel เหมือนกันนะครับ ก็ราคาก็ต้องไปสอบถามด้านบนอีกทีหนึ่ง ผมว่าผมเคยถามรอบนั้นก็อยู่ที่ประมาณ 4,000 5,000 6,000 มีราคาหมื่นก็มีนะ แต่อยู่ข้างบนนะราคาเนี่ยผมเคยเข้าไปถามอยู่ เดี๋ยวเราเดินขึ้นไปข้างบนกันนะ นี่ที่เขาเอาไว้ถ่ายรูป ด้านในก็จะเป็นล็อบบี้ของโรงแรมนะครับ เดี๋ยวเราดูแค่ด้านหน้าก็พอ เพราะว่ากลางคืนสวยนะ สวยมาก นี่เรามองลงไปข้างล่างก็ ดูบรรยากาศดีนะ บรรยากาศสวยดีเหมือนกัน โซนนี้มันก็มีอยู่ ไม่กี่ประมาณนี้ครับ ไม่มีอยู่ไม่กี่จุด ข้างล่างก็จะเป็น คาเฟ่ ร้านเครื่องดื่มแล้วก็ไอติม ก็มีร้านเบเกอรี่ด้วยนะ แต่ตอนนี้ปิดแล้วแหละ พรุ่งนี้อาจจะเปิด เพราะว่าเขาเปิดถึงตอน6 โมง นี่นะครับ ร้านดอลิกนะครับ ไอติม โดไอซ์ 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 ให้เราดูบรรยากาศตรง รอบๆริม สระน้ำนะครับ นี่นะ ดาวตกแข่งสวยนะครับวันนี้ ผมพาเพื่อนมาดูด้านในนะครับ ก็จะเป็นด้านที่เขาเอาไว้ถ่ายรูปก็ของสระน้ำด้านหน้าตรงนี้นะครับด้านหน้าโรงแรมนะครับ เดี๋ยวผมก็จะขอตัวลากับคลิปท้ายคลิปนี้เลยนะครับ เพราะว่านี่ก็ค่ำแล้ว เดี๋ยวผมก็จะขอตัว พักผ่อนนะครับ แล้วพรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับแล้วนะครับ วันนี้ก็ทั้งวันแล้วนะครับ พาเพื่อนๆมาดู ของในเครือของตัว ทอสคาน่านะครับ ทอสคาน่าวัลเล่นะครับ ตรงนี้ วันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ